สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragon Ball ทั้งหลายนะครับ และวันนี้นะครับก็มาพบกับ Dragonball After Future กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 12 แล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีปัญหาใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้ ผมเลยมีวิธีแก้ปัญหาให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าวิธีที่ผมหามาให้เนี่ยจะเหมาะสมกับคุณบ้างหรือเปล่าหลายคนคงประสบปัญหาใช่ไหมครับ อยากจะดูมากเลยตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับสำหรับ Dragonball AF นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าผมมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับ สามารถแก้ปัญหานี้ให้คุณได้เลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็คงไม่เคยใช่ไหมเนี่ยคุณแค่ search ไปว่ากาก้าแชร์และทำการโหลดซะเห็นไหมโหลดเร็วมากๆเลยไฟล์แค่ 10 เมกเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าไม่เปลืองเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณก็เข้าไปเลยครับกดเริ่มแล้วก็สร้างตัวละครก่อนเลยผมเอาไอ้หนวดทองนี้แล้วกันเนาะและพอเข้าไปเสร็จปั๊บเห็นไหมครับ มันจะมีวิดีโอเยอะมากๆเลยนะครับ วิดีโอมาแรงตอนนี้วิดีโอสั้นๆนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลย มันแยกหมวดหมู่ชัดเลยนะครับ เกมอยากจะดูเกมก็เข้าไปได้เลย บันเทิง มีเรื่องบันเทิงมากมายนะครับ แต่แน่นอนแหละครับว่าทุกคนนะครับต้องอยากดูช่อง OverReview อยู่แล้ว งั้นเราก็ search OverReview ไปเลยนะครับ OverReview นะครับ OverReview นี่ครับจะมีคลิปทุกคลิปของผมเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็สามารถรับชมได้เลย และคุณก็สามารถส่งไฟล์ได้เลยนะครับ ให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถส่งไฟล์แชร์ไฟล์กันนะครับเดี๋ยวผมลองดูให้นะ
ถ้าเราให้อูบุพยายามส่งเสียงเรียกสติ
เห็นไหม ทีนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะครับ ถ้าคุณเนี่ยรับชมช่องผมอยู่แล้วเพื่อนถามว่าเอ้ยเอ็งดูอะไรอยู่ คุณสามารถแชร์ไฟล์นี้ผ่านมือถือไปให้เพื่อนคุณได้อย่างสบายๆเลยแหละครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะโหลดแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้เลยนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้ซึ่งมันสะดวกสบายมาก
ถ้ายังไงสนใจนะครับสามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับ
และก็คุณนะครับสามารถดูคลิปนี้ได้โดยไม่มีโฆษณาด้วยสบายๆเลย ฝากไว้ด้วยละกันนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับไปโหลดกันแล้วกันเนาะ ด้วยความเดิมจากตอนที่แล้วท่านมหาเทพนะครับกับไคโอชินได้วางแผนให้โกฮังกับเบจิต้านะครับไปต่อสู้กันที่ดาวดวงอื่นพอหากต่อสู้กันที่ดาวโลกแล้ว ดาวของโลกก็คงจะย่อยสลายไปแน่นอนแหละครับเพราะตอนนี้พลังของทั้งสองคนมันมากมายมหาศาลนะครับเกินกว่าที่โลกจะรับไหวแล้ว เมื่อโกฮังทำการขอพรเสร็จนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ผนึกมังกรชั่วร้ายได้คลายออกมาแล้วโกคูนะครับเขาได้หลุดออกมาจากตัวเทพเจ้ามังกร ซึ่งตอนนี้นะครับโกคูยังอยู่ในสภาพเด็กเหมือนในดราก้อนบอล GT เลยค่อยยังชั่วหน่อยครับที่คุณพ่อไม่เป็นอะไร ทันใดนั้นเองเทพเจ้ามังกรนะครับได้ระบายความรู้สึกอึดอัดของเขาออกมา เจ้าซุนโกคูขัดแข้งขัดขาข้ามาโดยตลอด ในที่สุดตอนนี้ข้าก็ได้เป็นอิสระเสียทีบ้าชะมัดข้าจะต้องชนะครั้งนี้ให้ได้ข้าจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นนรก ตอนนี้พลังของข้าเพิ่มมากขึ้นและข้าจะแสดงให้พวกเจ้าได้รู้ถึงความหวาดกลัวและต้องจำนนต่อพลังของข้าให้ได้ทันใดนั้นเองเทพเจ้ามังกรได้หายไปต่อหน้าต่อตาพวกโกฮังเลยล่ะครับตอนนี้คุณพ่อยังหายใจอยู่แต่ชีพจรของคุณพ่ออ่อนมากเลยผมแทบจะสัมผัสพลังของคุณพ่อไม่ได้เลยครับอย่าเป็นห่วงไปเลยครับคุณโกฮังใครจะไปรู้ล่ะครับว่าคุณโกคูควบคุมพลังด้านลบมาตลอด3ปีนี้ผมมั่นใจว่าคุณโกคูจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนครับแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องทำตามแผนที่เราวางไว้ครับก่อนอื่นเลยผมจะส่งพวกคุณไปก่อนนะครับทันใดนั้นเองท่านไคโอชินนะครับทำการส่งนักรบทุกคนไปทำการต่อสู้ในทุกสถานที่เลยเอาล่ะทุกคนพร้อมกันหมดแล้วนะครับกิลพวกเราเองก็มาตามหาปีศาจมังกรกันเถอะเอาล่ะข้าหาเจอแล้วอยู่ทางที่เมืองทิศตะวันออกสินะทันใดนั้นเองท่านไคโอชินจึงต้องรีบมุ่งหน้าไปพวกมนุษย์ทั้งหลายจงรับรู้ถึงความน่ากลัวซะข้าจะเป็นผู้ปกครองที่แห่งนี้เองท่านไคโอชินเขาไม่รอช้ารีบไปด้านหลังนะครับแล้วก็ทำการนะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาพามาหาโกเทนในทันทีแกเองสินะคู่ต่อสู้ของฉันแกบอล5ดาวใช่ไหมงั้นก็อูชินรอนสินะฉันเองคือคนที่จะปราบแกยังไงล่ะฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีรอดไปได้เด็ดขาดอะไรกันแกคิดว่าคนอย่างแกจะมาขัดขวางข้าหรือไงแน่นอนฉันจะมาขัดขวางแกว่าแต่แกเกิดมาจากพรข้อไหนล่ะข้าเองเกิดจากพรที่พวกเจ้าเนี่ยเข้าไปขอให้ฟื้นคืนชีพพวกมนุษย์ที่ถูกมนุษย์ดัดแปลงฆ่าตายไงล่ะเจ้าเซลยังไงล่ะมนุษย์ดัดแปลงงั้นหรอเข้าใจแล้วล่ะฉันเองก็เคยได้ยินคุณพ่อพูดถึงการต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงมาบ้างเหมือนกันโอ้ เคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมงั้นก็เริ่มกลัวข้าแล้วล่ะสิหมดการสนทนาแล้วหรือยังข้าไม่กลัวหรอกมาเจอกันดีกว่าเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางฝั่งท่านมหาเทพในที่สุดก็เริ่มแล้วสินะหวังว่าพวกนั้นจะทำได้ดีโกคูเองเจ้าก็ทำได้ดีในส่วนของเจ้าแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าพวกนั้นละกันและเจ้าพวกโกฮังกำลังเจอบททดสอบที่สำคัญซะด้วยข้าก็ได้แต่ภาวนาให้พวกนั้นทำให้สำเร็จและนำความสงบสุขกลับมาสู่โลกและจักรวาลดังเดิมเหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างโกเทนกับอูชินรอนอีกหนึ่งครั้งโง่จริงๆที่คิดจะมาต่อสู้กับ super โอชินรอนคนนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการแกเองแต่เมื่ออูชินรอนพูดจบนะครับโกเทนรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงทำการต่อยขวาใส่อูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถหลบได้ทันควัน ทั้งสองคนผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสีตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะโกเทนเขาพยายามต่อยซ้ายเข้าหาอูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถกระโดดหลบไปได้ทันเวลา หลบเก่งมากใช่ไหมงั้นเอานี่ไปกินละกันพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า ส่วนเจ้าอูชินรอนมันทำการปัดพลังของโกเทนไปได้อย่างง่ายดายแต่โกเทนเขายังไม่ลดละในการต่อสู้เขารีบพุ่งไปใช้เข่าซ้ายของเขากระแทกใส่อูชินรอนอูชินรอนสามารถบล็อกไว้ได้อย่างง่ายดายเช่นเดิม เจ้าอูชินรอนพยายามต่อยซ้ายเข้าหาโกเทนแต่โกเทนนะครับใช้ความเร็วของเขาก้มหลบได้ โกเทนก็ทำการเตะซ้ายเข้าหาอูชินรอนแต่อูชินรอนสามารถรับลูกเตะของโกเทนไว้ได้และทำการเหวี่ยงโกเทนกระเด็นไปไกล กระจอกสิ้นดีเอานี่ไปกินหน่อยละกันเกลนแคนนอน ใครจะยอมกันล่ะเอานี่ไปหน่อยละกัน เรียบร้อยแล้วสินะดูทีท่าแล้วจะมีแค่ปากสิไอ้เจ้าหนุ่มน้อยแต่ทันใดนั้นเองโกเทนนะครับได้มาอยู่ด้านหลังของอูชินรอนโดยที่อูชินรอนแทบไม่รู้ตัวเลยเกือบไปแล้วนิดเดียวเองดีนะที่หลบได้ทันเวลาเป็นท่าที่ไร้กาจดีนี่นาไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าจะสามารถหลบเกลนแคนนอนและสามารถเคลื่อนที่มาด้านหลังข้าได้ชั่วพริบตาขนาดนี้แต่ตะกี้นี้ข้าเผลอสบประมาทเจ้าไปนิดเดียวเองสงสัยต้องกลับคำพูดแล้วล่ะสิโชคดีจริงๆการฝึกฝนในห้องกาลเวลาได้ผลจริงๆด้วยก็เลยทำให้การต่อสู้บนดาวที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก10 เท่าแบบนี้เราเลยสามารถต่อสู้ได้แบบสบายๆส่วนมันน่าจะยังไม่ชินกับแรงโน้มถ่วง10 เท่าเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เปรียบตรงนี้ในการที่ต่อสู้กับมันเฮ้ยพ่อหนุ่มเมื่อกี้เนี่ยไปแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นหนนี้ข้าเอาจริงแล้วนะทันใดนั้นเองนะครับเจ้าอูชินรอนทำการเบ่งพลังของตัวเองขึ้นมาดูเหมือนว่ามันจะ boost up พลังตัวเองขึ้นมาให้สูงมากกว่าเดิมแล้วดีเลยแฮะถ้าอย่างนั้นฉันขอเอาจริงด้วยละกันอย่า โกเทนเขาเบ่งพลังของตัวเองขึ้นมาและเขาได้กลายร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่2แล้วเข้ามาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วฉันพร้อมที่จะต่อสู้กับแกเสมอเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางฝั่งเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าเบจิต้าตอนนี้เขาก็เฝ้ารอแหละครับว่าเมื่อไหร่ไคโอชินจะส่งศัตรูมาให้เขานะครับแต่ดูเหมือนว่าบนดาวที่เบจิต้าไปจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยแกเป็นมนุษย์งั้นเหรอ โอ้ วันนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน ไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานแล้ว จำได้ว่ารสมันหวานหวานกรุบกรุบอร่อยอร่อย ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็รีบไสหัวไปซะไอ้เจ้าบ้า พูดอะไรของแก แกต่างหากที่ต้องร้องขอชีวิตข้านะ เจ้าปีศาจไม่รอช้า มันตั้งใจจะกินเนื้อของเบจิต้านะครับ มันพุ่งมาด้วยความเร็ว แต่เบจิต้านะครับยืนเฉยๆ และใช้ฮาคิสังเกตนะครับ เรียกได้ว่าข้ามเรื่องเลยนะสำหรับวันพีซนะพี่แกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เจ้าปีศาจตัวนั้นก็ได้ตายไป แน่นอนแหละครับว่าตอนนี้นะครับเบจิต้าก็เฝ้ารอแหละครับศัตรูตัวต่อไปของเขาจะเป็นใคร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dragon Ball AF ในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะครับจะแยกย้ายกันไปเพื่อจัดการเทพเจ้ามังกร ซึ่งแต่ละตัวที่มาเนี่ยแต่ละตัวก็เรียกได้ว่ามีความชั่วร้ายอยู่เหมือนกันเลยนะ เราก็มารอรับชมแหละครับว่าพวกเขาจะสามารถช่วยซุนโกคูได้หรือเปล่านะครับก็ขอความร่วมมืออีกทีนึงนะครับว่าอย่า spoil เลยครับผมรู้แหละบางท่านอาจจะเคยรับชมมาแล้ว แต่ว่าช่องผมไม่เคยทำไงครับผมตั้งใจทำมาเพื่อบางท่านที่ยังไม่เคยรับชมจริงๆนะครับแล้วก็ต้องการรับชมในสไตล์ของผมผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับเวลากด sub อย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้จะเป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะครับ super มังงะนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามังงะตอนใหม่มาอย่าลืมรับชมพรุ่งนี้มันก็โคตรสำคัญเหมือนกันนะครับโดยคลิปนะครับก็จะลงประมาณ 4:30 นนะครับก็อย่าลืมรับชมละกันสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ